ครับสวัสดีครับผม อาจารย์ทุกท่านครับ พบกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับผม วันอาทิตย์ที่ 25 ครับ อาทิตย์ที่ 25 สิงหาครับผม นกต่อกระถ่ายขนครับ นกต่อกระถ่ายขนนี่เตรียมแล้วครับเตรียมออกไป วันนี้ไม่ได้นัดทีมงานไว้ครับผม บางทีตัวหมายนี่ได้มาแบบบังเอิญก็บ่อยครับ บ่อยอยู่ครับบางทีตั้งใจไปตามนี่ไม่ได้ครับ ไม่ได้บางทีได้แบบฟุกๆแบบเหมือนกับเขาจะมาอยู่กับเราอะไรประมาณนี้แหละครับผมพวกสามกุกหลิวตันนะครับ ไปใส่แป๊บเดียวครับผม เรียบร้อยเลยครับ บางทีไปตามทั้งวันครับเช้าจนมืด <laughs> ก็ไม่ได้ตัวครับผมมันเป็นอะไรที่ แม่ บรรยายไม่ถูกเหมือนกันครับ มันเป็นอะไรที่แฝงไปด้วย ศาสตร์และศิลป์ครับผมการต่อนกเขาครับ นี่นะครับก็จะออกไปแล้วครับผม บ้านอาจารย์หนุ่มครับผม หลังน้อยๆครับผมมีนกอยู่ในบ้าน10 กว่าตัวครับ นกต่อ 4-5 ตัวแล้วก็นกฝึก4 ตัวครับนอกนั้นก็เป็นนกช้ำใหม่ๆครับผม เอาเดี๋ยว ติดตามไปดูครับผมอาจารย์หนุ่มจะมีแต้มหรือเปล่าครับวันนี้ครับ อากาศก็ไม่ค่อยดีครับผม มาแล้วครับผม เข้าแล้วครับ นกป่ามันโดนฝนบ่อยครับช่วงนี้ครับอาจารย์ มันไม่ค่อยคึกครับนกต่อยังไม่คึกเลยนะ ถ้าไม่เห็นนกป่าก็ไม่เล่น เป็นอยากอับๆครับผมช่วงนี้ เข้ามาก็มาเฝ้าเนี่ย ถ้าห้าวจริงนะโว้ยแป๊บเดียวครับผม เอาแค่นี้ก่อนครับผมน่าจะนั่งเฝ้านานครับ ไม้ที่3ครับอาจารย์ทุกท่านนะครับแต่ต้นแห้งนะครับ เข้าร่วมอยู่ครับ เป็นเลาะ ทางแม่น้ำป่าสักครับผม ไม้ที่3แล้วครับนกต่อก็ไม่ค่อยขันครับผม ถ้าไม่ได้ยินนกก็ไม่ขันเลยครับ มัน อื่นครับมื้อนี้ครับอื่นถ่ายขนตัวด้วยครับผม นกนะนกต่อ นกป่าก็ไม่ค่อยขึ้นเล่นครับ ต้องจิ้มเอาตรงที่นกป่าขันนะครับ พอนกป่าขันขึ้นค่อยไปใส่ครับ ถ้าว่ามีนกป่าขันเอาไปใส่ นกต่อโบเล่นครับผมไม่ได้ยินนกป่าขันนะ เอาครับผมติดตามไปเรื่อยๆครับกับอาจารย์หนุ่มครับผม ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับฝากไว้ด้วยครับผม เรียบร้อยครับอาจารย์ โอ้ฝนหายกรุบเลยครับผม เรียบร้อยครับผม ห่วงต้นแห้งๆน้อยๆนี่ครับ ไม้ครับตัวนึงอะ เอาลงมาดูตัวครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม ลายครับ ลายนกแม่น้ำครับผม สวยครับลายสวยครับ แต่ไม่ค่อยขึ้นครับเลี้ยงไม่ค่อยขึ้นครับแต่คารมดีครับ นก แม่น้ำเลาะแม่น้ำป่าสักครับผม ก็ทำหมานแล้วครับ คำแก้วครับ อาศัยดักคูครับผม อาศัยดักคูอาศัยดักน็อกเอาท์เอาครับ เอา เดี๋ยวปลดเฉลยก่อนครับผม ครับ นี่ครับผม ลายทีๆครับผม พอเลี้ยงได้ครับ แก้วครับผม นกดุครับผมคำแก้วนะ เวลานกนานเหยียบแล้วลนครับ ลน ใช้พะเนียดครับผม ใจอยากออกไปตีเขาครับเลยเสียอาการครับบางทีครับผม มันไม่ตั้งเล่นครับผมเวลานกนานเหยียบแล้ว ลนครับ ลนครับนกดุจะเป็นอย่างนี้ครับผม นกดุเกินครับ คำแก้วครับมือหนึ่งครับเป็นครับผมถ้าไม่รู้ใจนี่เล่นไม่ได้ครับผม <laughs> มีคนมาขอแบ่งหลายครั้งครับแต่ปฏิเสธไปครับผมกลัวเสียครับผม สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านครับผม พบกับอาจารย์หนุ่มครับช่วงบ่ายสองครับผม มาเล่นคนเดียวครับ เลาะแม่น้ำป่าสักครับผม แม่น้ำป่าสักข้างหลังผมนี่ ที่ไหลผ่านตัวเมืองเพชรบูรณ์นี่ จะไม่ได้ลงไปทางอยุธยานะครับผม เส้นนี้มันจะลงไปลพบุรีครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผมยังไหวครับผมยังพอได้ครับ ยังพอได้ครับ ก็ ขอฝากงานด้วยนะครับผม งานแข่งขันต่อนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ ครั้งที่5ครับผม ตั้งธงไว้วันอาทิตย์ที่15กันยาครับผมกันยายน67เดือนหน้าครับ ก็ฝากงานด้วยครับผม ถ้าเข้ามารับชมแล้ว ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากอาจารย์หนุ่มช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ ก็ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยครับผม ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่4เพิ่งจัดไปเมื่อสงกรานต์ครับผมเมื่อสงกรานต์ปีนี้ครับ ผู้เข้าร่วม ในวันนั้นก็30กว่าคนครับผม30กว่าคน ก็ได้เฉลยไปเยอะ เยอะครับพอสมควรครับ ที่1น่าจะ4แต้มครับวันนั้นครับผมอาจารย์จากนครสวรรค์ครับ นำทีมมาโดยอาจารย์ปอครับผมอาจารย์ปอนครสวรรค์ครับ แล้วก็จะมีอาจารย์พรเทพครับผมพิษณุโลกครับวัดโบสถ์ครับผม แล้วก็จะมีกำแพงเพชรครับนำทีมมาโดยอาจารย์ฟิวครับผม ลานกระบือครับ ก็เจ้าภาพก็ มีอยู่10กว่าอาจารย์ครับผม10กว่าท่านครับ หล่มสักกับอำเภอเมืองครับผม ที่รอต้อนรับอยู่ครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การจัดงาน ของ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นี่ก็จัดตามประเพณีครับ ปีนี้ว่าจะเอาสัก2ครั้งครับผม ช่วงปลายปีครับจะเอาเดือนหน้าครั้งนึงแล้วก็จะไปประมาณธันวาครับผมอีกสักครั้งนึง จัดเพื่อมิตรภาพครับ ไม่ได้จัดเพื่อการประลองฝีมือวัดความ เก่งกล้าสามารถ ของใครทั้งนั้นครับผม จัดเพื่อมิตรภาพเพื่อสนุกสนานครับ ถ้าขอฝากงานไว้ด้วยครับผม กระตั้งธงไว้วันที่15กันยาครับ ถ้าปลอดโปร่งโล่งดีอากาศเป็นใจก็ คงจะเป็นไปตาม ที่กำหนดไว้นี่ครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับเจอนายพรานนะครับผมพรานปลาครับ ก็เลยขออนุญาต ท่านครับถ่ายสักหน่อยจะหมานไม่หมานดูก่อนครับ นี่ครับหาอยู่หากินกันไปครับตาม วิถี ของชาวบ้านครับผม ต่อนกบ้าง ตีเบ็ดบ้างครับ
เต่าอะโดนรถเหยียบมา
ปล่อยเพื่อนมาเนี่ย
ปล่อยไม่ทำอะไร
ปล่อยครับผมคืนสู่ธรรมชาติครับ2ตัวเลยครับ นี่
ลูกตัว
ลูกมัน
ไม่มีรอยไม่เป็นไรตอนนี้ไม่โดนรถเหยียบ
<laughs>
ถ้ามีรอยโดนรถเหยียบแน่นอน
ยายครับ <laughs> อะไรครับ ปลากระดีตัวใหญ่ ใส่ไว้กี่หลังนะ
สองหลัง เป็นหลังสั้นหลังยาว
มาแล้วครับ1แต้ม มีอีกเลยเนาะ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ 6:30แล้วครับผม ในเวลากลับบ้านแล้วครับผม ออกคนเดียวครับพอได้หอมปากหอมคอครับได้เฉลย1แต้มครับวันนี้ครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้อาจารย์หนุ่มนะครับช่องนกเขาใหญ่อ.เมืองเพชรบูรณ์ครับผม ฝากงานแข่งด้วยครับผมเดือนหน้าครับ สำหรับวันนี้ครับผมกับคำแก้ว สวัสดีครับ